ลูกรักตัวจริง CEO แบรนด์ดังโพสต์ถึงลิซ่าหลังได้รับพระราชทานเครื่องราช รักลิซ่าเหมือนลูกสาวแท้ๆ เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 เว็บไซต์ The Royal Family รายงาน สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักร พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรวรรดิบริติช ให้กับสมาชิกวงแบล็กพิงก์ โดยมีประธานาธิบดี ยุนซอกยอล ของเกาหลีใต้ร่วมในพิธี ระหว่างการเยือนสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการ ล่าสุด 24 พฤศจิกายน บาบิน ผู้บริหารแบรนด์เครื่องประดับดัง บูการี ได้ออกมาโพสต์ภาพของลิซ่า พร้อมข้อความแสดงความยินดีด้วยว่า ขอแสดงความยินดีกับลิซ่าสำหรับการเสด็จเยือนครั้งประวัติศาสตร์ของคุณ และเกียรติยศของ MBE ร่วมกับ แบล็กพิงก์ ออฟฟิเชียล แด่พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิลลา พร้อมด้วยประธานาธิบดี ยุน ซุกยอล แห่งเกาหลี ขอขอบคุณที่สวมนาฬิกา บูการี อันเป็นเอกลักษณ์อย่างภาคภูมิใจ